สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องยายต้อย สตอรี่นะคะ วันนี้เราจะพามาชมต้นไม้มงคลนะคะ ต้นนางกวัก แล้วก็ต้นเศรษฐีวินสัน เราเอามารวมกันเพื่อสร้างสีสันนะคะ วางรวมไว้ในจุดเดียว เพิ่มความสวยงามในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ จัดไว้หลายๆรูปแบบ สร้างสีสันให้น่าชวนมองนะคะ จัดให้เป็นอีกรูปแบบหนึ่ง แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ หรือจะวางไว้เดี่ยวๆก็น่าดูอีกแบบหนึ่งนะคะ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับยายต้อย สตอรี่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ